ขอความเจริญ ในธรรมจงบังเกิดมี แก่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคน เนื่องในโอกาสครบรอบวันมรณภาพ ครบ10 ปี พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาโพธิวงศาจารย์ สุจีกตสารมหาเถระ อดีตเจ้าวาดวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 ผู้ก่อตั้ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่ และ โรงเรียนพุทธโกไสยวิทยา วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อยากจะ เรียนเชิญเจริญพร ศิษยานุศิษย์ ทุกรูปทุกคน ได้มาร่วม บำเพ็ญบุญกุศล แด่หลวงปู่ ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นปีที่ 10 ถ้านับชาตกาลก็ 104 ปี พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาโพธิวงศาจารย์นั้น เป็นพระมหาเถระ ที่รู้จักคุ้นเคยของคณะสงฆ์ และญาติโยม จำนวนมาก เรียกว่า ครึ่งค่อนประเทศ หลวงปู่ได้สร้าง และบำเพ็ญ สาธารณประโยชน์ ไว้กับพระพุทธศาสนากับบ้านเมือง มากมาย ไม่ว่าในด้านการปกครอง ด้านการศึกษาการเผยแผ่ หลวงปู่ได้ปูพื้นฐานให้คณะสงฆ์ นะ ภาคเหนือ และจังหวัดแพร่ ต่อยอดมาจากหลวงปู่ พระบาลีคุณูปมาจารย์ฟูอัตชีวมหาเถระ อดีตเจ้าวาดองค์ก่อน จะเห็นได้ว่า ด้านการปกครอง นะท่าน ก็ดำรงตำแหน่งรองเจ้าหน้าภาคที่ปรึกษาภาคมาโดยลำดับ ด้านการศึกษาก็ก่อตั้ง การศึกษา นะไม่ว่าพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลีและปริยัติสามัญคือโรงเรียนพุทธโกไสยวิทยา มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ แล้วมจรวิทยาเขตแพร่ ก็เช่นเดียวกัน หลวงปู่ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 10 มกราคม 30 ก็ปีนี้ก็ ครบรอบ 34 ปี การก่อตั้งวิทยาเขต เมื่อ ครบวันมรณภาพคือวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นี้ ทางวัดก็ได้จัด พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานถวายณพระวิหารมหาโพธิวงศาจริยานุสรณ์ วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหารซึ่งได้สร้าง ถวาย เป็นอนุสรณ์ให้แก่พระเดชคุณหลวงปู่ ในเวลา 9:30 น.ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ได้มาร่วมบุญกุศลแม้มาไม่ได้ก็สามารถทำบุญออนไลน์ได้ และวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 นี้ เป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันกตัญญูบูรพาจารย์ นะวันกตัญญูบูรพาจารย์ก็จะมีพิธี เปิดการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน แก่ศิษยานุศิษย์ทั้งพระทั้งโยม ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรม 2 3 4 พฤศจิกายนของทุกๆปี ก็จึงขอเรียนเชิญเจริญพรผู้ที่สนใจสามารถเดินทางไปมาได้สะดวก ได้มาร่วม ปฏิบัติธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะส่วนการทำบุญภาคเช้านั้นคือวันที่ 2 เวลา 9:30 น.ทำบุญทักษิณาที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร และเวลา 16 นาฬิกา ก็จะมีพิธีเปิดปฏิบัติธรรมณสำนักปฏิบัติธรรมราชเขมากรผ่องพันวนารามหรือพุทธภูมิสถานพระโพธิญาณ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแพร่แห่งที่ 3 สาขาวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรท่านทั้งหลาย ได้ทำบุญ ถวายทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาตามหลักของพระพุทธศาสนา ที่เป็นหัวใจพระพุทธศาสนาก็คือละความชั่วประพฤติความดีทำจิตใจของตนให้หมดจดผ่องใส ทีนี้การที่จะทำจิตของตนให้หมดจดผ่องใสได้การที่เราจะละบาปอกุศลความชั่วความไม่ดีทั้งหลายได้ ก็ต้องด้วยการเจริญจิตภาวนา ให้ทานรักษาศีลภาวนา นี่เป็นหัวใจสำคัญในการบำเพ็ญกุศลในคราวครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ก็ขออนุโมทนาสาธุการสำหรับศิษยานุศิษย์ทุกหมู่ทุกเหล่าทุกท่านทุกคน ไว้ณโอกาสนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุญกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมจงเป็นบะพระวเดชปัจจัยปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายพ้นจากภัยไกลจากเวรอยู่เย็นเป็นสุข ให้ นะมีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาในหน้าที่การงานการเงินการศึกษาการทำมาค้าขาย ตลอดในธรรมะคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณนสารธรรมสารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขสิ่งที่พึงประสงค์จงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร